เป็นอะไร เอาขึ้น รถมารถมา
ไม่ต้องไป อยากไปแต่แล้วเนี่ยอยากลองมา อยากลงไป นี่เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอยากจัดเลย มีหนมแล้วลูกวันนี้มีหนมแล้วแม่ซื้อหนมปังแล้ว เนาะไข่ตุ๋นเนาะ
จุน นะ
เข้าบ้านเถอะลูกเข้าบ้าน
ไอ้พัดลมพัดลม
เร็วเข้าบ้านเร็ว
ไอ้จุนพัดลมเลย
แงะมองพ่อแงะมองข้างหลัง
ไอ้จุนมาหาพ่อมา
เร็วมาเร็ว
ขอกอดหน่อยมากอดกันดีกว่าเร็ว
ไปพ่อขอกอดแล้วเนี่ยไป
ขอกอดหน่อยเร็ว ไอ้จุน
ไปพ่อขอกอดหน่อยแล้วไปเร็วๆไป
จุนมาขอกอดหน่อย อย่าลงนะลง
ลงไม่ได้หรอกลูก มีหนมแล้วลูกมีหนมแล้ววันนี้มีหนมแล้ว
นี่มากินขนมเรานี่มา กินขนมเรามา
<laughs> ไข่ตุ๋นมีหนม โอ้ <laughs> มีแล้ววันเนี้ยมีขนมปัง
เอาจุดมาพ่อให้ขนมนี่มา
ไปหาพ่อไป นาทีไปแล้วนาทีไปแล้วไป ทีไปแล้วไปหาพ่อเร็ว ไป หาพ่อเร็วนะไป หาพ่อหลังบ้านเนาะไป หาพ่อหลังบ้านไปเนาะอ่ะพ่อไป ไปดูสิพ่อหลังบ้านดีกว่า เนาะ โอ้โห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 
เดี๋ยว เราขึ้น อยู่ครึ่งใหญ่ไปพอแล้ว
<laughs>
พอแล้วลูกเดี๋ยวไว้กิน บางวัน